สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกับครูกัฟนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ เราวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ เราจะเจอกันทุกๆวันจันทร์วันอังคารวันพุธและวันศุกร์นะครับ นักเรียนหลายๆคนที่เข้ามาเรียนก็จะรู้สึกเป็นความสุขทุกครั้งที่เข้ามาเรียนนะครับ ไม่ต้องยิ้มนะครับครูกัฟเห็นนะครับ ไม่ต้องยิ้มนะครับโควิด สิบเก้า นะครับทำให้พวกเราเนี่ยต้องเรียนรู้ผ่านทาง ทำไมครับ on demand หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน YouTube นะครับครูกัฟก็พยายามอัพคลิปวิดีโอนะครับ สั้นบ้างยาวบ้างนะครับ ให้กับนักเรียนไว้เพื่อเอาไว้เรียนนะครับ เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนตรงไหนก็ได้นะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้และในตอนนี้นะครับ หลังจากที่พวกเรากำลังจะนะครูใช้ว่ากำลังจะ ในอนาคตอันใกล้นี้ เรากำลังจะได้ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่สามารถเข้าเรียนนะครับ โดยไม่เสียเงิน หรือมีค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือนักเรียนเข้าไปเนี่ย เราจะสามารถใช้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าโปรแกรม Meet นะครับ Google Meet เราจะลองมาใช้รายการเรียนผ่านออนไลน์อ่าครูกัฟอยากสอนพวกเราแบบสดๆ หลังจากที่เขามีมาตรการในการช่วยเหลือแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับ เราจะได้พบกันบ้างอาทิตย์ละสัก หนึ่งถึงสอง วันที่สอนสดนะครับ ไม่ต้องพาดูผ่านเทป ไม่ต้องดูการบันทึกวิดีโอแบบนี้ สอนกันสดๆไปเลยนะครับ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะครับ เรายังอยู่ในบทที่สามอยู่แต่เป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว บทที่สามเรื่องของทศนิยมเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องในวันนี้คือการแก้โจทย์ปัญหาจากสถานการณ์การแลกเปลี่ยนเงินตราโดยใช้ความรู้เรื่องทศนิยม นักเรียนครับ ทศนิยมที่เราเรียนมาวันนี้นะครับ เราพบในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยครับ เพราะฉะนั้นเราเมื่อเรานำไปใช้ในสถานการณ์จริงเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ให้ได้ใช้ให้ถูกต้องนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าทำแบบไหนใช้แบบไหน โอเคนะครับ โอเค เรามาดูกันครับ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาตามสถานการณ์การแลกเปลี่ยนเงินตราโดยใช้ความรู้เรื่องทศนิยม เราเรียนทศนิยมเราเรียนอะไรไปบ้างครับ การบวกใช่ไหมครับ การลบ การบวกกับลบนี่ง่ายโคตรโคตรง่ายทำไมครับ เพียงแค่เราตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะครับคำตอบของเราก็จะเรียบร้อยหรือบวกกับลบนะ นักเรียนที่เพิ่งเข้ามาดูครูกัฟใหม่นะครับ ไม่ใช่นักเรียนที่ไม่ใช่นักเรียนโรงเรียนวัดบางเตยนอกที่ดูอยู่แล้ว ไม่ต้องตกใจนะครับ ไปเปิดหนังสือที่ไหนก็ไม่เจอนะครับ วิธีการสอนแปลกประหลาดแบบนี้ แต่นักเรียนสามารถนะครับนำไปใช้นะครับ ได้จริงถูกต้องนะครับ รับประกันเลยนะครับ การคูณ นะครับการคูณทำไมครับนักเรียนการคูณนักเรียนก็ การคูณนักเรียนก็ทำไมครับนักเรียนเพียงแค่นับจุดทศนิยมตัวตั้งและตัว คูณตัวตั้งมีกี่ตัวตัวคูณมีกี่ตัวหลังจากนั้นนักเรียนก็เอาไปไว้เป็นคำตอบเลยหลังจากนั้นก็ทำไมครับตั้งคูณปกติเหมือนการคูณเลขปกติเลยแล้วก็ตอบตามทศนิยมที่นักเรียนจำเอาไว้ตั้งแต่ต้นการหารทศนิยมนะครับหลักการการหารทศนิยมง่ายง่ายเลยคือ เราต้องทำให้ตัวหารเป็นตัวเลขจำนวนนับ ครูจำนวนนับคืออะไรเป็นเลขเดี่ยวๆหนึ่งเลขหนึ่งเลขสองเลขสามตั้งแต่เลขหนึ่งเป็นต้นไปนับได้ นะครับเอาครูแล้วถ้าเจอทศนิยมเป็นตัวหารล่ะเช่น สองจุดสี่ หารด้วย ศูนย์จุดสอง ทำยังไงครับครู ทำไมครับเราก็ใช้หลักการในการเลื่อนจุดทศนิยมให้ตัวหารของเราเป็นจำนวนนับซะแต่อย่าลืมเราเลื่อนไปหนึ่งจุดที่ตัวหารตัวตั้งของเราก็ต้องทำไมด้วยต้องเลื่อนด้วยตัวหารเราเลื่อนไปสองจุดตัวตั้งก็ต้องเลื่อนด้วยโอเคนะครับ แล้ววันนี้เราจะนำมันมาใช้ในการแลกเปลี่ยนเงินตราลองมาดูกันครับ ครูมีเงินอยู่ห้าร้อยบาทแลกเป็นธนบัตรชนิดต่างๆหรือเงินเหรียญชนิดต่างๆได้อย่างไรบ้างอ่าลองช่วยกันคิดครับถ้าครูมีเงินอยู่ห้าร้อยบาทแลกเป็นธนบัตรธนบัตรคืออะไรก็คือเงินที่เป็นอะไรเงินที่เป็นแบงค์ถูกไหม ชนิดต่างๆหรือเงินเหรียญชนิดต่างๆได้อย่างไรบ้างอ้าวลองมาดูการช่วยกันคิด เห็นไหมครับโอ้โห นะครับเป็นไงเคยเห็นไหมบางคนเคยเห็นบางคนไม่เคยเห็นถูกไหมครับเป็นเงินตราสกุลต่างประเทศเพราะของเราเป็นสกุลเงินอะไรเป็นเงินบาทถูกไหมครับ มาดูครับ อันนี้เป็นอะไรตารางอัตราการแลกเปลี่ยนเงินของธนาคารกรุงเทพณวันที่เท่าไหร่ลูกสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมนะครับการอ่านแผนภูมิการอ่านกราฟการอ่านกราฟการอ่านการอ่านตารางต่างๆอย่าลืมทุกๆครั้งที่ครูแก๊ปสอนไปแล้วเมื่อตอนเรียนป ห้า นะครับ เราจำเป็นจะต้องอ่านหัวเรื่องก่อนเสมอ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ครับว่าตารางนี้แผนภูมินี้นะครับทำไมกำลังแสดงอะไรให้เราเห็นนี่เขากำลังแสดงอัตราการแลกเงินนักเรียนดูครับสกุลเงิน สกุลเงินของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับพอเดาได้ไหมครับธงชาติแบบนี้โอ้เขียนไว้แล้วสหรัฐอเมริกา สกุลเงินเป็นอะไรครับลูกสหรัฐอเมริกาใครจำได้ใครรู้ลองตอบดูให้ป้าข้างบ้านได้ยิน สหรัฐอเมริกาเป็นอะไรลูกเป็นดอลลาร์เก่งมากนะครับสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ ที่เราคุ้นเคย เป็นอะไรครับ สหราชอาณาจักรเป็นปอนด์ถ้าคนที่เล่นเปสใช่ไหมซื้อขายนักเตะก็จะเป็นปอนด์นะสามสิบล้านปอนด์นะห้าสิบล้านปอนด์ถูกไหมครับอ่า ทีนี้มาดูนะครับ อัตราการซื้อกับอัตราการขายนี่สอนสังคมไปด้วยเลยนะ นะครับนี่สอนสังคมไปด้วยเลยนะครับอัตราการซื้อกับอัตราการขายอัตราการซื้อก็เหมือนอะไร เราเนี่ยเอาเงินบาทเราเนี่ยไปซื้อเงินของอเมริกา อัตราการขายก็คืออะไร เราเอาเงิน ของเขาเนี่ยมาขายให้เป็นเงินอะไรเงินของเรา ถูกนะ เดี๋ยวจะสับสนเดี๋ยวจะวุ่นวายนะครับ มาดูต่อนะอันนี้ก็มีสกุลเงินแต่เราให้ดู สั้นๆง่ายๆนะครับว่าสอนไปด้วยเรื่องนี้นะครับอยากให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องนี้เพราะว่านักเรียนจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้จริงๆนะครับอัตราการซื้อคือครูครับเล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้วอัตราซื้อนะครับนะครับก็คืออะไรมีเงินเป็นบาทก็หมายถึงว่าธนาคารเนี่ยรับซื้อเงินต่างประเทศถูกไหมอัตราการขายก็คืออะไร selling ก็คือเงินบาทเหมือนกันนะก็เหมือนกับธนาคารเนี่ยขายเงินต่างประเทศนะครับธนาคารเนี่ยเขามีทั้งรับซื้อแล้วก็ขายด้วยนะ ถ้าต้องการขายเงินนะครับให้ดูช่องที่อัตราซื้อหมายถึงว่าถ้าเรานำเงินต่างประเทศไปแลกเป็นเงินไทยไล่ฟังไปแล้วนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่ง และถ้าต้องการซื้อเงินไปดูช่องอะไรอัตราขายเพราะฉะนั้น หมายถึงอะไรเรานำเงินไปแลกเป็นเงินต่างประเทศ มาดูครับ พ่อบอกว่าพ่อโจทย์บอกว่าพ่อแก้วตาเดินทางกลับจากประเทศสหรัฐอเมริกา ถามเป็นความรู้ รอบตัวสหรัฐอเมริกา สกุลเงินเป็นอะไร ตอบให้คนข้างบ้านได้ยินตอบให้คนข้างบ้านตกใจ สกุลเงินอะไรครับอเมริกา ดอลลาร์ถูกไหม มีธนบัตรชนิดยี่สิบดอลลาร์เหลือกลับมาห้าฉบับต้องการจะแลกเป็นเงินไทยพ่อแก้วตาต้องดูอัตราการต้องดูตารางแลกเปลี่ยนเงินช่องใดครับดูตรงไหนครับ ช่องไหนเอ่ยจำได้ไหมครับอ่ะย้อนกลับไปนะ ถ้าเราต้องการจะทำไมครับต้องการจะแลกเป็นเงินไทย ต้องการจะแลกเป็นเงินไทยนำเงินต่างประเทศไปแลกเป็นเงินไทยไปดูช่องอัตราการซื้ออ่านะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับให้ไปดูที่ช่องอัตราการซื้อมีแบงค์อะไรครับชนิดยี่สิบดอลลาร์ อัตราการซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามสิบจุด หนึ่งเจ็ด บาทนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งดอลลาร์เนี่ยแลกได้ สามสิบจุดหนึ่งเจ็ด บาทแต่ถ้ายี่สิบดอลลาร์ ทำไมครับเทียบมาจากตารางป ห้าทำไมครับเทียบให้ตรงกันสาม สอง หนึ่งหรือก็คือนำมาทำอะไรนั่นเองนำมาคูณกันนั่นเองถูกไหมครับ ถูกไหม ดูต่อนะครับ โจทย์ต่อเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการทีหลังนะ อันนี้เอานี้เอาง่ายเอาง่ายๆก่อนว่า ถ้าสมมุติเราต้องการจะแลกเงินจากอะไรครับ จากเงินต่างประเทศไปเป็นเงินไทยให้ไปดูที่อัตราการซื้อ แต่ถ้านักเรียนทำไมครับ ต้องการจะนำเงินไทยไปแลกเป็นเงินต่างประเทศ นักเรียนดูที่อัตราการขายเอาแค่นี้ก่อนนะ ดูครับ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ใบบัวจะไปต่างประเทศ จะไปประเทศอังกฤษ ประเทศอังกฤษสกุลเงินอะไรครับนักเรียน สกุลเงินคือปอนด์นะครับ ประเทศไทยสกุลเงินอะไร บาทนะครับ ต้องการแลกเงิน สองพัน ปอนด์ จะต้องนำเงินไปซื้อเงินปอนด์กี่บาท โดยมีอัตราขายเงินปอนด์ดังนี้ เงินไทย สี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม บาท แลกเป็นเงินอังกฤษได้ หนึ่ง ปอนด์ มาดูครับ สี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม บาททำยังไงวิธีการ เห็นไหมครับ โจทย์ก็ยังเทียบไม่เห็นหรือยังครูกราฟเคยสอนแล้ววิธีการจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเทียบไม่เห็นยางในการหาคำตอบเนี่ยง่ายมากๆนะครับ หลักการในการเทียบไม่เห็นยางคืออะไรนักเรียน เรื่องที่เขียนตั้งแต่ต้นเนี่ยจะต้องตรงกัน หน่วยจะต้องตรงกัน และสุดท้ายหน่วยในการหาคำตอบก็ต้องตรงกันเห็นไหมครับ เงินอังกฤษ หนึ่ง ปอนด์ใช้เงินไทยเท่าไหร่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม บาท แล้วถ้าเงินประเทศอังกฤษ สองพัน ปอนด์ต้องใช้เงินไทยเท่าไหร่ ก็ทำไมครับจำได้ไหม สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหมครับ สาม คูณด้วย สอง ส่วนด้วย หนึ่ง ใครจำไม่ได้ ถูกไหม อันนี้เป็น สาม ใช่ไหมจำได้ไหม สาม สอง หนึ่ง ครูกราฟสอนว่าให้เอา สาม ไปคูณกับตัวที่ สอง แล้วไปส่วนด้วยตัวที่ หนึ่ง เอาคูณแล้วตัวที่ หนึ่ง มันหายไปไหน เพราะว่าส่วนมันเป็นส่วนอะไรลูก ส่วนหนึ่งเขาไม่เขียนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็คืออะไรครับ ก็คือการที่เอา สองพัน ไปคูณกับ สี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม นะครับ การคูณทศนิยมก็บอกไว้แล้ว ดูตัวตั้งกับตัวหาร ตัวขอโทษ ดูตัวตั้งกับตัวคูณว่ามีกี่ตำแหน่ง มีกี่ตำแหน่งลูก มีสองตำแหน่งเห็นไหมครับ เอาคูณแล้วทำไมคำตอบไม่เห็นมีสองตำแหน่งเลยนะครับ มาดูกันนะครับ สี่สิบสี่จุดสองพัน คูณกับ สี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม มาดูนะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดู จืบ ดูนะครับ สองพัน คูณกับ สี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนักเรียน ทั้งตัวคูณและตัวหะ ทั้งตัวตั้งและตัวคูณ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ทศนิยมสองตำแหน่งครับ เขียนไว้ครับ
ว่า
หลังจากนั้นทำไงครับ สี่ สี่ หนึ่ง สาม คูณกับ สองพัน ครูกราฟสอนให้ทำอะไร ห้อยอะไรลูก ห้อยศูนย์ถูกไหม เห็นศูนย์เนี่ยห้อยศูนย์ได้ สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด สอง สี่ แปด ทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทศนิยมสองตำแหน่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เท่าไหร่เนี่ย แปดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบจุดศูนย์ศูนย์ หรือจะไม่พูดจุดศูนย์ศูนย์ก็ได้ เพราะทศนิยมหลัง จุดทศนิยมไปหลังเลขเลขศูนย์หลังจุดทศนิยมมีคำมีค่าไหมลูก ไม่มีค่านะครับ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อนี้ดูที่ตรงไหม แปดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ ดูนะ ตรงไหมครับ แปดหมื่น ใช่ไหมครับ แปดพันสองร้อยหกสิบ บาท เห็นไหม โอเคนะ มาดูต่อ จากตารางอัตราการแลกเปลี่ยนณวันที่ สิบสี่ ช่างเขานะครับ ต้นกล้านำธนบัตรชนิด สอง ดอลลาร์ และชนิด ห้าสิบ ดอลลาร์ อย่างละ ห้า ฉบับ แลกเป็นเงินไทยๆได้กี่บาท สังเกตให้ดีครับ ชนิด สอง ดอลลาร์ ห้า ฉบับ ชนิด ห้าสิบ ดอลลาร์ อีก ห้า ฉบับ นักเรียนครับ หลายๆคนสงสัยว่าครูชนิด สอง ดอลลาร์ ชนิด ห้าสิบ ดอลลาร์ มันหมายถึงอะไร ลักษณะคล้ายกันครับกับแบงค์ยี่สิบ กับแบงค์หนึ่งร้อย นะครับ มองภาพให้ออก มองภาพให้ง่ายนะ ชนิด ยี่สิบ กับ หนึ่งร้อย ก็เหมือนกัน ต่างประเทศก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะอาจจะมีไม่เหมือนเรานะครับ ของเขา ของประเทศ ดอลลาร์นี่อะไร อเมริกานะ สอง ดอลลาร์กับ ห้าสิบ ดอลลาร์ มาดูครับ สอง ดอลลาร์ ห้า ฉบับ แสดงว่ามีกี่ มีกี่ดอลลาร์ มี สิบ ดอลลาร์ ถูกไหม สอง ดอลลาร์ ห้า ฉบับ มี สิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์ ห้า ฉบับ มีเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ครูถามว่ารวมกันเนี่ย เป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบ กับ สองร้อยห้าสิบ ตอบอัตโนมัติเลย เท่าไหร่ครับ สองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ถูกเปล่า ถูกเปล่า อ่า แต่เขาบอกว่าให้มาดูทำไมครับ อัตราการแลกเปลี่ยนเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นไหมครับ ซึ่งเราเอามารวมกันไม่ได้ เพราะว่าทำไมครับ ชนิด สอง ดอลลาร์ มีอัตราการซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้าจุดแปดสอง บาท ถูกไหม และก็อี ห้าสิบ ดอลลาร์ มีอัตราการซื้ออยู่เท่าไหร่ สามสิบจุดหกสาม บาท ใช่ไหมครับ เราต้องคิดถึง สอง สเต็ป เราต้องไปคิดชนิด สอง ดอลลาร์ก่อน แล้วจึงไปคิดชนิดของ ห้าสิบ ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ถ้า หนึ่ง ดอลลาร์แลกเป็นเงินไทยได้ ยี่สิบเก้าจุดแปดสอง บาท เพราะฉะนั้นถ้า ห้า ขอโทษ ถ้า สิบ ดอลลาร์ เพราะมีสอง มีชนิด มี สอง ดอลลาร์อยู่ ห้า ฉบับใช่ไหม ถ้า สิบ ดอลลาร์ก็เอาไปคูณเลยเป็นเท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบแปดจุดสองศูนย์ บาทนะครับ จุดสองศูนย์ บาท หรือนั่นเป็นหน่วยเป็นเงินก็เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ สตางค์เนาะ พอมาดูต่อครับมาดูชนิดห้าสิบดอลลาร์ ห้าสิบดอลลาร์นะครับหนึ่งใบ เป็นเงิน สามสิบจุดหกสาม บาทเพราะฉะนั้นเรามีอยู่ถึง สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก็ไปคูณกับ สามสิบจุดหกสาม ถูกไหมครับเมื่อคูณแล้วขออนุญาตข้ามการคูณไปนะได้ เจ็ดพัน หกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าสิบ สตางค์หรือจุดห้าศูนย์บาทเนี่ยนะครับนักเรียนก็ต้องมาทำอะไรกันด้วยนำมาบวกกันเพราะว่าต้นกล้าเนี่ยชนิดสองดอลลาร์เนี่ยห้าฉบับแลกเป็นเงินไทยได้เท่านี้ห้าสิบดอลลาร์อีกห้าฉบับแลกเป็นเงินไทยได้เท่านี้นะครับต้นกล้าแลกเงินไทยได้ทั้งหมดก็ต้องนำมาบวกกันด้วยนะครับ ขออนุญาตสรุปเรื่องนี้นะครับการแลกเปลี่ยนเงินธนบัตร ต่างประเทศสกุลเงินต่างประเทศนะครับ ใน ในทุกช่วงเวลาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนักเรียนจะต้องไปดูค่ากลางในการแลกเปลี่ยนส่วนการแลกเนี่ยนะครับ เหมือนที่ครูกัฟบอกเสมอว่าการที่เราจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายวิธีมากๆนะครับณปัจจุบันนี้เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งดีด เครื่องคิดเลขเพื่อจะไปแลกเงินแล้วนะครับแต่เราสมควรจะต้องดูให้เป็นว่าการไปแลกเงินดูช่องไหนอัตราการซื้อหรืออัตราการขายนะครับเพื่อจะไม่ให้เขาทำไมครับหลอกเราได้นะครับนั่นแหละคือจิตปัจจัยสำคัญเลยสิ่งสำคัญเลยที่เรายังคงเรียนรู้และต้องเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านอะไรทั้งสิ้นแค่ขอให้เข้ามาเรียนให้เข้ามาได้แลกเปลี่ยนความคิดนะครับกันแค่นี้ก็พอแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการ พรุ่งนี้จะเป็นการขึ้น เรื่องเนื้อหาใหม่นะครับเป็นการขึ้นเนื้อหาใหม่ในเรื่องของร้อยละนะครับเป็นการเรียนในบทที่สี่ นะครับเป็นการเรียนในบทที่สี่จริงๆมีการบ้านนะนะครับ นะครับเราจะทบทวนเรื่องร้อยละกันก่อนหลายๆคนคงจำได้นะครับเมื่อตอนป ห้า นะครับเราได้รับการนิเทศการสอนการเรียนนะครับในเรื่องนี้ชัดๆเลย นะครับใช่ไหมทุกคนก็จะแบบตื่นเต้นมากๆนะครับในการเรียนแล้วก็ครูกัฟก็เชื่อว่าความรู้สึกในวันนั้นนะครับก็จะทำให้เราได้รับความรู้ในวันนั้นไปแล้วเนี่ยวันนี้พรุ่งในวันพรุ่งนี้พวกเราก็จะได้รู้มากขึ้นหรือว่าบางคนก็คือเข้าใจแล้วเลยแหละนะครับพรุ่งนี้เจอกันวันนี้ พอแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ